แล้วคิดจะพบกับเขาเมื่อไหร่
ก็อาจจะเร็วๆนี้ แล้วแต่แม่อีกแล้วแหละ
ตอนกลางวันมีเดทกับใครที่ไหนหรือเปล่า
เด็ดอะไรคะ
ก็กับลูกเศรษฐีไงก็ชวนไปทานข้าวเที่ยงด้วยไม่ใช่เหรอ ถ้ามีไม่เป็นไรนะผมอนุญาต
ขอบคุณนะคะ แต่ฉันไม่มีเดทกับใครที่ไหน
อ๋อใช่สิกลางวันมันต้องรีบเลยนะสู้ตอนเย็นไม่ได้จะได้คุยกันสะใจจนดึกดื่นไปเลย
ทราบดีจังเลยนะคะ คงทำบ่อยสิ
อ่ามานี่มานี่มานั่งด้วยกัน เป็นยังไงบ้างแก้วเมื่อวานไปโดนฝนมาละสิหวัดจะกินแล้ว
ค่ะเหมือนจะเป็นไข้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ
สมบุกสมบันดีแท้เลยนะฮะนี่ขนาดฝนตกฟ้าร้องอย่างเงี้ย ยังบ่ย่านเลย ไปจนได้
การทำงานต้องมีความรับผิดชอบไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่ฮะ แต่คงไม่เฉพาะเรื่องงานอย่างเดียวเท่านั้น
แล้วถ้าเขาจะมีอะไรด้วยเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเราเหรอฮะ เออแก้วว่าแต่ว่าลูกชายคุณสราวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะ
ว่าทำไมล่ะ
ก็เมื่อวานคุณศักดิ์สิทธิ์เขาติดประชุมนะคะแล้วรถติดมากกลับมาไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วไปทำอะไรอยู่กันจนดึกจนดื่น
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ที่นั่นจนดึกจนดื่น
ก็ ก็ผมโทรไปที่คอนโดอะฮะว่าจะไปถามเรื่องงาน โทรไปไม่มีคนรับสาย คิดว่าคงจะคุยกันเพลินจนลืมกลับบ้าน
ปากเสียอีกแล้วนะเราใครที่จะทำอย่างนั้นล่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะฮะ คนเราเวลามันปิ๊งปังกันน่ะ มันหน้ามืดได้ทั้งนั้นน่ะ
ดิฉันอยู่คุยกับคุณสราวันเรื่องงานนะคะ
แค่นั้น
ค่ะทำไมคะ
เปล่าไม่มีอะไร
มาเดี๋ยวพี่ช่วยถือ
ขอบคุณค่ะ วันนี้คุณอาว่างนะคะถึงพาแก้วมาเที่ยว
อืม เออแล้วเป็นยังไงบ้างอะงานยุ่งไหม
ก็เหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้ค่อยคล่องงานมากขึ้นเป็นงานมากหน่อยนะคะ
คุณชายชาญนะเป็นยังไง
ก็ดีนี่คะเป็นหัวหน้าที่ดี ถึงเขาจะปากร้ายไปหน่อย แต่เขาก็ไม่กักงานลูกน้องนะคะ
แล้วเขายังมาทำวุ่นวายอะไรกับแก้วอีกไหม
ไม่หรอกค่ะ เราเป็นเพื่อนที่ดีกันแล้ว ถึงแม้เขาจะดูแย่นะคะ จะมีนู่นมีนี่แต่เขาก็นับว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง
อย่าเพิ่งไว้ใจใครง่ายๆนะ รู้หน้า แต่ไม่รู้ใจ
ค่ะ แก้วจะจำไว้ เออ แล้วคุณอาล่ะคะเป็นไงบ้าง
อ๋อ เรื่อยๆอ่ะ
เราจะเริ่มต้นใหม่หรือยังคะ
แก้วจะให้พี่เริ่มต้นใหม่กับใครที่ไหนนะ
กับคนที่คุณอารู้ใจไงล่ะคะ ถึงแก้วจะโง่นะคะ แต่แก้วก็พอจะรู้ว่าคุณอามีใครอยู่ในใจ เธอคนนั้นก็คงเป็นคนสำคัญด้วยนะ ไม่อย่างนั้นคุณอาคงไม่ขอหย่ากับแก้วหรอกค่ะ คุณอา คุณอาโกรธแก้วเหรอคะ
เปล่า พี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่ต่อไป แกจะเข้าใจ ว่าทุกอย่าง ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถึงยังไงมันก็ไม่สำคัญ เพราะว่าคุณอาเลือกแล้ว
อ้าวหนูแก้ว สวัสดีจ้ะมาช้อปปิ้งเหมือนกันเหรอคะ เออคงจะมากับเพื่อนละสิท่า
เออ ไม่ใช่ค่ะคุณอานี่คุณสลาวันค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณอาเป็นสามีเก่าของดิฉันเองอะค่ะ เราเพิ่งหย่ากันเร็วๆนี้ คุณสลา แก้วก็อยากให้เธอรู้นะคะว่าแก้วเป็นม่าย
เพื่ออะไรอ่ะ
จะได้ปรับตัวทันไงคะ คุณชายว่าคุณสลาวันอยากได้แก้วเป็นลูกสะใภ้แก้วก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่แก้วอยากให้เธอรู้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ จะได้เปลี่ยนใจหาผู้หญิงอื่นทัน
ถึงเป็นม่ายนะ ก็ไม่เห็นเสียหายตรงไหนนี่
สำหรับบางคนอาจจะไม่ถือสานะคะ แต่อย่างคุณสลาวันคงไม่อยากได้ลูกสะใภ้ที่ผ่านอดีตมาก่อนแล้ว ระดับเธออยากได้ผู้หญิงที่เหมาะสมกับลูกชายของเธอ คงไม่อยากได้ลูกสะใภ้ที่ เคยแต่งงานมาก่อนแล้วนะคะ อย่าเสียดายเลยนะคะ แก้วไม่เหมาะสมตำแหน่งตรงนั้นละค่ะ
เชิญเลยคุณฉายฉาน ไม่บอกกันมั่งเลยนะว่าหนูแก้วเนี่ยเคยแต่งงานแล้ว ความลับเนี่ยไม่มีในโลกหรอกนะจ๊ะ
คุณสราวันทราบได้ยังไงครับ
ก็หนูแก้วอะสิจ๊ะเขาบอกเองเลยล่ะอ่ะมาเชิญเชิญคุณฉายฉาน
ผมว่าคุณแก้วทำให้คุณสราวันผิดหวังใช่ไหมครับ
ตอนแรกฉันก็รู้สึกอย่างนั้นนะ แต่พอคิดไปคิดมาอีกทีหนึ่ง ฉันกลับชื่นชมเด็กคนนี้มากเลยเพราะว่าเขามีความนับถือในตัวเองเขาถึงได้กล้าเปิดเผยตัวจริงของเขาออกมาซึ่งความจริงจะปิดบังก็ได้ใช่ไหมไม่มีใครรู้หรอก แต่นี่ว่าแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมคู่นี้ถึงได้เลิกกันอะฮะ
ไม่ทราบครับ
มันก็คงจะมีเหตุผลหรอกนะถ้าไม่งั้นคงไม่เลิกกัน แต่ถ้าจำเป็นมันก็ช่วยไม่ได้จริงไหม หืม ทำไม ไม่คิดว่าฉันเนี่ยจะใจกว้างยอมรับได้อย่างนั้นเหรอฮะ โอ้ยคุณฉายฉานเอ้ย โลกเดี๋ยวนี้นะมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วละ คนเรามีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อ จะไปทนทำไมให้โคกให้สับกันอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม หืม ฉันเองอ่ะ ฉันก็เคยหย่ามาแล้ว แล้วเรื่องอะไรฉันจะมาดูถูกพวกเดียวกันเอง คนเราถ้าหากว่าจะหย่ากันจะเลิกกันยังไงก็ตามนะขอให้เป็นคนดีอย่างเดียวก็พอละ จะไปหวังอะไรกันมากจริงมะ มันไม่มีใครหรอกที่มันจะสมบูรณ์ไปซะทุกอย่าง คุณฉายฉานคิดอย่างฉันไหม
ครับ อืม นับถือ คุณไม่กล้าหาญจริงๆเลยนะ ที่ประกาศตัวเป็นแม่ม่ายเนี่ย
ดิฉันไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดนะคะ
เจ๋ง เจ๋งมาก ไม่รีบบอกไปงั้นสิ
ค่ะ เพราะที่ฉันคิดว่าทำให้คนสบายใจขึ้น
ผมนี่ไม่เข้าใจคุณเลยจริงๆเลยนะ ทำไมคุณถึงเป็นคนแบบนี้ แต่นับว่าโชคดีนะ ที่คุณสราวันก็เห็นใจคุณตั้งอีกโขนะ คะแนนไม่ตกเนี่ย
ฉันว่าคุณไปทำงานไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมถึงรู้เรื่องนี้ดีจัง
ก็คุณนายนั่นน่ะ เล่นคุยถึงคุณมากกว่าเรื่องงานสินะ